พร้อมแล้วกราบ กราบ
ใจออกมาหน่อย
กราบ อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาพร้อมกัน นะ กราบ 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 อาราธนาศีลพร้อมกันมะยังพันเต ทุติยัมปิ
ต้องวัดทำงี้ทำ
วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ
เสียบเสียบยางเอาเอาเอาหนีบยางไว้ อย่างนี้นะ
ตติยัมปิ มะยังพัน
เวลาเสียบมันจะหลุดหรือเปล่าใช่ไหม
วางลงข้างล่าง
นะ
จากนี้ไปขอให้ญาติโยมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่รัดหรอก
ว่าตาม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณกัมมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส จายิง อนุโมทนาธรรมทำพร้อมกันได้ไหมพรหมาจโรกา หนึ่งสองสาม พรหมา ทิปติสหัมปติ ตัตตัญชลีอนาทิวรังอายาจถา สันติตสันตา ปาราชังคาชาติกา เตเส ธัมมัง อนุกัมปิมังปะจัง อ่ะตอนนี้เป็นเวลาช่วงการสอนนาคนะโยมนะ ก็ บางทีก่อนจะ บรรพชาอุปสมบทเนี่ยก็จะมีธรรมเนียมในการ แนะนำสั่งสอนสอนสมัยก่อนนี่ใช้เป็นการ เป็นการแหล่นะแต่ว่าทางสายป่าครูบาอาจารย์ก็แนะนำว่าให้เป็นการ สอนตรงๆเลยก็จะเป็นการฟังได้ง่ายนะแล้วก็วันนี้ในสถานที่นี้ มันก็จะได้กราบนิมนต์ หลวงพ่อเจ้าวาดนะได้เป็นผู้ให้โอวาทเพราะว่า ก็จะได้เกิดข้อคิดในการ สร้างความมุ่งมั่นของตนเองในการที่จะบรรพชาอุปสมบทเป็นลำดับไป อันนี้ขอกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์ครับ
ขอนอบน้อม แด่องค์พระรัตนตรัยซึ่งมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะเป็นที่พึ่งอันสูงสุด ขอโอกาส หลวงพ่อ บุญชูซึ่งเป็นพระผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ แล้วก็พระสงฆ์ อาจารย์ปราโมทย์ที่ได้มาร่วม อนุโมทนาบุญตลอดถึงญาติโยมผู้สนใจใฝ่ธรรมแขกผู้มีเกียรติ ที่เป็น ญาติผู้ใหญ่ญาติพี่น้องของนาค สกายหรือว่า ชนกนันท์ เกิดสวัสดิ์ หลวงพ่อยังไม่ดูทะเบียนหรอกแต่ดูก่อนก่อนเมื่อวันก่อนเนี่ยเห็นอย่างนั้นนะ วันนี้เป็นวันที่ เป็นวันมงคลที่สุดในชีวิตของลูกผู้ชายคนหนึ่ง ที่เราจะได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที แสดงออกถึงความเป็นเป็น ชาวพุทธที่แท้จริง แสดงออกของผู้ที่ มีความศรัทธาในพุทธศาสนา ว่าเรา เอ่อ จะได้ทำหน้าที่ ของลูกให้สมบูรณ์ในฐานะเราเป็นลูกชาย ประเพณีโบราณท่านจะกล่าวไว้ว่าเมื่อเป็นลูกผู้ชายแล้วเมื่ออายุครบยี่สิบปีแล้วเนี่ย ต้องได้บวชเรียนหรือว่าบวชทดแทนค่าน้ำนม ดูดูโบราณกล่าวคำนี้ไว้ ก็คล้ายๆว่าผู้ชายเท่านั้นกินนมใช่ไหมโยม ผู้หญิง ไม่ต้องตอบแทน อย่างนั้นใช่ไหม ที่จริงไม่ใช่หรอก กินนมทั้งสองคนนั่นแหละเลี้ยงยากทั้งสองเพศนั่นแหละ เพศหญิงก็เลี้ยงยากเพศชายก็เลี้ยงยากสำหรับคนที่เลี้ยงยาก ลูกหญิงก็เลี้ยงง่ายลูกชายก็เลี้ยงง่ายสำหรับคนที่เลี้ยงง่าย <coughs> ดื้อก็พอๆกันว่ามันดื้อผู้ชายก็ดื้อแบบผู้ชายผู้หญิงก็ดื้อแบบผู้หญิง แต่สิ่งที่สำคัญที่ คุณพ่อคุณแม่ ทุ่มเทให้ กว่าจะมาถึงวันนี้นี่ใช้ระยะเวลา ยี่สิบ ปี แห่งการรอคอย ลูกบางคน พอโตสู่วัยคะนองวัยรุ่น ก็ เที่ยวเตร่เฮฮาขับรถขับลาไปประสบอุบัติเหตุ ทำให้พิกงพิการ พ่อแม่ที่เคยคาดหวังไว้ว่าพอครบยี่สิบปีนี้จะได้บวช ก็บวชไม่ได้ เนื่องจากว่าหลักทางพุทธศาสนาของเรานั้นเนี่ยมีวิธีกลั่นกรอง ว่าคนที่จะเข้ามาอยู่ในพระศาสนาต้องมีคุณสมบัติ ครบบริบูรณ์ ด้วยแล้วก็เป็นคนที่มีอวัยวะครบถ้วนด้วยแม้นิ้วหายไปหนึ่งนิ้วเนี่ยก็ เป็นบรรพชาโทษถ้าว่าบวชไม่ขึ้น หรือบวชแล้วก็ไม่ได้ดีนั่นแหละนะ เป็นโมฆียะเป็นโมฆะไป นี่ตามระเบียบพระธรรมวินัยท่านกำหนดอย่างนั้นท่านจึงกล่าวว่า การที่จะได้สิ่งที่มีค่ายิ่ง สิ่งที่มี คุณยิ่งสูงสุดในพุทธศาสนานั้นน่ะเป็นของที่ยากมาก ประการที่หนึ่งล่ะที่ท่านบอกว่า กิจโสมนุสสปฏิลาโภ แปลความว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นี่ แสนยากแสนยาก ยาก ล้านเข็นไม่ยากแสนเข็นนะ ท่านอุปมาว่าเปรียบเสมือน เขาโคกับ ขนโค คนที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่คือคนโชคดี จำนวนเท่ากับเขาวัววัวตัวหนึ่งมันจะมีสองเขา แต่ขนนี่เป็นหลายๆล้าน ไอ้ที่หลายๆนั้นน่ะไม่ได้เกิดเป็นคนหรอก เป็นอย่างอื่น เราเกิดมานี่มีสองแขนสองขา แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างอื่นก็จะมีขาเพิ่มมีสี่ขามีหกขามีแปดขามีขนมีเขามีหางอะไรเนี่ยได้ได้เยอะมีปีก ถ้าว่าเป็นเป็นคนนี่เราต้องสอบผ่าน ที่มานั่งตรงนี้นี่คือสอบผ่านมาเรียบร้อยแล้วเขาคัดมา ข้อสอบคืออะไร ข้อสอบที่ได้เป็นมนุษย์บอกว่าต้องมีศีลห้าครบ ถ้าคนไหนมีศีลห้าครบในปัจจุบันถ้าเกิดใหม่เราก็ยังรักษา สองขาไว้ได้อยู่ รักษาอัตภาพของความเป็นมนุษย์ได้ เพราะอะไรเพราะเราทำข้อสอบผ่านคือมีศีลห้าหรือบางครั้งนะใช้คำว่ากุศลกรรมบทสิบข้อ คือกายกรรมสามบริสุทธิ์วจีกรรมสามบริสุทธิ์ มโนกรรมสามบริสุทธิ์ หรืออย่างหนึ่งถ้าเรียกว่า สุจริตกายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริต ถึงจะได้มาเกิดเกิดเป็นมนุษย์ เราก็ดูแล้วกันว่าในศาลาเรานี่มีอยู่ประมาณ <coughs> ยี่สิบสามสิบ คน ก็ในศาลาหลังนี้เหมือนกันนั่นแหละ มียุงอยู่นี่เกินสามสิบตัว จิ้งจกตุ๊กแกแมงเม่า มดปลวกเป็นล้านๆถ้าเปรียบเทียบกับความเป็นมนุษย์กับความเป็นดิรัจฉาน เพราะงั้นการได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ครบอาการสามสิบสองเนี่ยเป็น คุณสมบัติที่เราสอบผ่านแล้วนะซึ่งได้มานั่งอยู่ตรงนี้ได้ อุปมาหนึ่งที่ท่านกล่าวไว้ใน ชิขะ ลสูตร ทุติยคชิรสูตรนี่นะ ท่านพูดถึงความยาก ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะ ท่านอุปมาเปรียบเสมือนว่าการที่เราได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์นี่มันไม่ใช่ของง่ายๆ ท่านอุปมาอย่างนี้ว่านะความยากสี่อย่าง ที่มันเกี่ยวเนื่องกัน ยากประการที่หนึ่งเนี่ย คือมาเกิดเป็นมนุษย์ มันไม่ใช่ของฟลุกแต่ด้วยบุญกุศลที่เราเคยทำไว้ในอดีตเรารักษาศีลห้าดีเราจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านอุปมาอย่างนี้ว่า เปรียบเสมือน ในโลกใบนี้ เต็มไปด้วยน้ำโยมโยมฟังดีๆนะ ในโลกใบนี้พื้นปฐพีนี้เต็มไปด้วยน้ำ มีขอบจักรวาลเป็นที่สุดนั้นแต่น้ำเต็มหมดขอบจักรวาลเป็นที่สุดทั้งสี่ทิศ มีบุรุษคนหนึ่ง โยนห่วง ห่วงที่มันลอยน้ำได้เนี่ย น่าจะเป็นห่วงยางห่วงเล็กๆเหมือนยางวงเนี่ยถ้ามันโยนลงน้ำมันก็จะไม่จมใช่ไหม เขาบอกว่าบุรุษคนหนึ่งนี่อยู่ทางทิศตะวันออกขอบจักรวาลทิศตะวันออกนี่โยนห่วง นั้นลงไปในน้ำที่เต็มไปหมดทั่วโลกนี่นะ ลมทางทิศตะวันออกมันก็พัดไปทางทิศตะวันตกมันพัดไป ลมลมทิศเหนือก็จะพัดไปทางใต้ลมทิศใต้ก็จะพัดไปทางเหนือ ลมทิศตะวันตกก็จะพัดไปทางทิศตะวันออกห่วงยางไม่อยู่นิ่ง จะไปตามคลื่นลมพัด ในน้ำทะเลนั้นเนี่ย มีเต่าตาบอดอยู่หนึ่งตัว เต่าตาบอดตัวนั้นน่ะ ร้อยปี ผ่านไปมันถึงจะโผล่ขึ้นมาหายใจครั้งหนึ่ง เมื่อโผล่ขึ้นมานั้นเนี่ย โอกาสที่เต่าตาบอดตัวนั้นน่ะเอาหัวโผล่ขึ้นมาสวมกับห่วงยางที่ลมพัด ขึ้นสัดสายไปมานี่ พอเป็นไปได้ บ้างไหมโยม ถ้าถามโยมโยมคิดว่าเต่าตาบอดตอนนั้นเนี่ยโผล่ร้อยปีโผล่หัวขึ้นมาเนี่ยจะสวมพอดีพอดีกับห่วงยาง พอได้บ้างไหม โยมว่าพอได้บ้างไหม พอได้ใช่ไหม ร้อยปีโผล่มาครั้งหนึ่งนี่หัวมันจะสวมห่วงยางนี่ พอเป็นไปได้อยู่แต่มันก็ ยากแสนยาก ยากขนาดไหน ยากเหมือนเราอยากได้รางวัลที่หนึ่งโยม โยมถูกมากี่งวดแล้วรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ไม่เคยถูกเลยใช่ไหมมีโอกาสถูกบ้างไหม ยากใช่ไหมนี่ขนาดเราว่าที่เห็นเห็นอยู่เราว่า น่าจะมีโอกาสอยู่นะแต่ชาติไหนไม่รู้นะแต่มันยากท่านบอกว่าได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ยากเท่านั้นแหละ พอยากขั้นที่สองนี่เป็นมนุษย์นี่ตอนนี้หน้ากายเรานี่ได้มาพบแล้วโชคดีจังเลย ดูนิ้วก็ครบ วันนี้นาคอุปชาท่านจะ ทำพิธีบวชให้ ท่านจะถามว่า เธอเป็นมนุษย์ใช่ไหมแต่ถามเป็นภาษาบาลีว่ามนุษย์โสสิเธอเป็นมนุษย์ใช่ไหมนาคก็จะตอบว่าครับผมภาษาบาลีบอกว่าอามะพันเต เธอเป็นผู้ชายใช่ไหม ปุริโสสิเขากลัวว่าเราพวกถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ผู้ชายจะบวชให้ไม่ได้เพราะเป็นคุณสมบัติข้อที่สองที่ว่ายากเลยนะเป็นมนุษย์นี่ยากเลยนะ ได้มาพบพระพุทธศาสนานี่ยากขั้นที่สอง เปรียบเสมือนอะไร เปรียบเสมือนอีกบุรุษคนหนึ่งอยู่ทางทิศตะวันตก โยมดูดีนะไม่ได้ให้หวยนะ อีกบุรุษคนหนึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกก็โยนห่วงยางลงเหมือนกันอีกลมก็ทำหน้าที่เหมือนเดิม ลมตะวันตกก็พัดตะวันออกลมตะวันออกพัดตะวันตกเหนือไปใต้ใต้ไปเหนือห่วงยางจะไม่นิ่ง โยมว่าห่วงยางอันแรกกับอันที่สองนี่ที่มันจะลอยมาและมาซ้อนกันนี่ยากหรือง่าย ยากมาก แต่เต่าตัวเดิมอีกทุกทุกร้อยปีมันจะโผล่หัวขึ้นมา แต่มาครั้งที่ครั้งที่สองอันที่ยากเนี่ยห่วงยางก็มาซ้อนกันเต่าก็จะมาสวมพอดีเลย ยิ่งยากกว่าเก่าอีกใช่ไหมโยม แทบจะ หาเปอร์เซ็นต์นี่ ไม่รู้จะกี่เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เลยแหละนะ แต่ก็ยังมีอยู่พระเขาบอกก็ยังมีอยู่โอกาสที่จะมี อันยากอันที่สองเปรียบเสมือน คนที่ได้มาพบพระพุทธศาสนา ยากนะพวกเรานี่ไม่ได้เลือกนะกายไม่ได้เลือกศาสนาใช่ไหมแม่เลือกให้หรือเปล่าพุทธนับถือชาวพุทธเนี่ย แม่ก็ไม่ได้เลือกแต่เราต้องขอบคุณบรรพบุรุษของเราเลือกศาสนาที่มีเหตุมีผล ให้เราได้มาศึกษา ถ้าเราไปนับถือศาสนาอื่นสมมติศาสนาผีเป็นเผ่ามูเซอร์ ก็บวชไม่ได้เพราะไม่รู้เหนือรู้ใต้เลย อาตมานี่ก็ไปจำพรรษาอยู่กับเผ่าลีซออยู่ไหมเออ เขาไม่รู้จักพระเขาว่ามาจากเผ่าไหน นานเลยนะเมื่อสามสิบสี่สิบปีที่แล้ว เขาถามว่าโกนผมโล้นๆนี่ห่มผ้าสีนี่ อยู่เผ่าไหนยังไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ลีซอมูเซอร์ อีก้อก็เคยเห็นคนเมืองก็เคยเห็นคนเมืองหมายถึงว่าคนภาคล่างคนเชียงใหม่เขาเรียกคนเมือง เห็น ไม่เคยเห็น พระเขาบอกว่า อยู่เผ่าไหนอยู่เขาไหนอยู่ดอยไหน เขาไม่เคยเห็น ต้องอธิบายให้ฟังกว่าจะเข้าใจนี่ก็ยากไม่เข้าใจนะ เพราะงั้นเมื่อเราได้มาเป็นมาพบพุทธศาสนานี่คุณสมบัติของผู้ที่จะบวชให้ที่กล่าวตะกี้ว่าอุปัชฌาย์วันนี้ท่านจะถามว่าเธอเป็นแมนไหมเป็นผู้ชายใช่ไหมเราก็ต้อง ตอบ ยืนยันด้วยวาจาไม่ใช่เอาใบบัตรประจำตัวมาดูว่านาย ชนกนันแล้วเขาก็เชื่อไม่เชื่อนะพระวินัยท่านไม่ให้เชื่อแค่นี้ การเข้ามาอยู่ในพุทธศาสนาไม่ใช่ดูหน้าดูตาแล้วดูบัตรประจำตัวรู้ว่าเป็นผู้ชายก็บวชให้ไม่ใช่ต้องเปล่งเสียง เปล่งเสียงบอกว่าอามะบันเตครับผมเป็นผู้ชายผมเป็นแมน จะถามอย่างนี้ก็ถามต่อไปว่า พ่อแม่ของเธอนี่อนุญาตหรือยัง มาตาปิตุหิ ถามว่าพ่อแม่นี่ได้รับอนุญาตหรือยัง จะลักมาบวชไม่ได้ต้องอนุญาตพ่อแม่เพราะเรายังมีพ่อแม่อยู่ เพราะงั้นวันนี้อุปัชฌาย์ท่านจะสอบเขาเขาว่าสอบสัมภาษณ์ท่านจะเดินออกไปเดี๋ยวโยมก็ดูแล้วกันนะท่านจะถามทีละข้อทีละข้อทั้งหมดกี่ข้อนะกาย แปดแปดกับสาม แปดกับสามไม่นะแปดกับห้าเนาะแปดห้าเป็นเท่าไหร่ สิบสามข้อต้องสอบให้ผ่านนะอุตส่าห์ซ้อมมาหลายวันแล้วถ้าจะถาม พอเสร็จแล้วท่านก็บอกว่าลุกขึ้นยืนไป มีมีมีภาคยืนด้วยใช่ไหมโยมยืนเดินถอยไปยืนตรงหน้าพระทั้งหมดพระทั้งหมดสิบกว่ารูปนี่ก็จะมองไปที่หน้าคนเดียว ที่มองทำไมต้องมอง มองว่า มีส่วนไหนบ้างที่บกพร่องเห็นไหม แต่ปัจจุบันนี้ใส่ชุดนาคคลุมมิดหมดเลยไม่ได้รู้หรอกแต่เขาก็เป็นพิธีที่พุทธเจ้าเคยพาทำไว้มาให้ทำตามขั้นตอนนี้นะแล้วไปยืนถือผ้าไตรอยู่นี่นะอีกสองรูปจะไปสอบสัมภาษณ์ เพื่อไปยืนให้ดูตรวจสอบว่ามีส่วนไหนบ้างที่พิกลพิการมีนิ้วครบไหมมีตามีหูมีจมูกครบไหมอาการสามสิบสองครบไหม นี่คือความยากเมื่อเราได้เกิดเป็นมนุษย์เสร็จแล้ว ก็ต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นนะผู้ชายจึงมี มีเพศเพศหนึ่งเขาเรียกว่าอุดมเพศ เป็นเพศที่สมบูรณ์ ใจผู้ชายกับใจผู้หญิงนี่ต่างกัน ผู้หญิงมีการน้อยใจมีการร้องไห้เป็นกำลัง ผู้หญิงกับผู้ชายนี่ผู้หญิงจะร้องไห้ง่ายกว่าผู้ชายนะ ใครเป็นคนกำหนดให้ว่าแกเป็นผู้หญิงแกต้องร้องไห้ง่ายๆนะแม่ไม่ได้สอนใช่ไหม เออแกเป็นผู้ชายนี่แกอย่าร้องไห้นะ แม่ก็ไม่ได้สอนหรอกแต่มันเป็น ภาษาบาลีท่านบอกอิทธิภาวะ ที่ผู้หญิงโตขึ้นมาปุ๊บอยากเล่นตุ๊กตาอยากเล่นขายของขี้งอนขี้ร้อง มันเป็นนิสัยแห่งผู้หญิงเพราะว่าเป็นอิทธิภาวะมันติดตัวมา แต่เป็นผู้ชายเนี่ยก็จะมีความห้าวมีความดื้อ ปีนป่ายต้นไม้กระโดดโลดเต้นขับรถเตะฟุตบอลนี่เล่นยิงปืนเล่นโจรจับผู้ร้ายเนี่ย บอกว่าอย่าเล่นเลยลูกไม่ได้หรอกมันเป็นมาจากจิตสันดานเขาเรียกว่าเป็นปุริสปุริสภาวะ พอได้เป็นผู้ชายเสร็จแล้วเนี่ย แม่ก็ต้องรอแม่ตู้ก็ต้องรอแล้วรออีกนะไม่ใช่เพิ่งรอนะรอมาครบยี่สิบปี พอยี่สิบปียังใจหายใจคว่ำมันจะได้บวชหรือเปล่าเนาะ ใช่ไหม กลัวกลัวว่าลูกจะหลงทางกลัวลูกจะไปแปรเป็นอย่างอื่นกลัวลูกจะมีอุบัติเหตุกลัวลูกจะพิกงพิการกลัวลูกจะมีแฟนก่อนหลายคนจึงบอกรีบรีบบวชมันเถอะ เดี๋ยวมันจะมีแฟนก่อนไม่ใช่ไม่ใช่แม่นี่นะแม่อื่นเคยมาเล่าให้ฟัง ให้มันเสร็จเสร็จทันทีเขาเป็นห่วง คนที่ได้บวชได้เรียนนี่คนโบราณเขาบอกว่าคนได้มาอบรมบ่มนิสัย คนเราก็ต้องบ่มด้วยนะกาย ไม่บ่มนี่ มันไม่สุกตอนนี้ยังคนดิบอยู่ ของดิบเนี่ย เคยเห็นมะม่วงดิบใช่ไหมเพราะวัดเรามันมะม่วงเยอะก็เอามะม่วงเป็นอุปมาแล้วกัน มะม่วงเนี่ยต้องแก่ก่อนเขาถึงจะมาบ่ม ลูก แก่ๆจัดๆมันต้องสีเขียวใช่ไหม อ่าก็เก็บเสร็จแล้วก็ต้องมาห่อใส่แก๊สใส่อะไรใส่อย่างดีนะห่อใส่ลังอย่างดีนะ สองวันผ่านไปสามวันผ่านไป มันก็ต้องเมื่อบ่มได้เต็มที่นะ ถ้าบ่มไม่เต็มที่มันไม่สุก สุกก็ไม่หวาน พอสุกเต็มที่แล้วสักสองวันสามวันนี่พอเราเดินเดินผ่านโยมเชื่อไหมว่า มันมีกลิ่น มาเตือนเราว่าสุกแล้วสุกแล้วเราไม่ต้องดูนะ อยู่ในลังในกล่องนั่นแหละ กลิ่นมันจะมาก่อนใช่ไหมโยม หอมหอมอะไรหอมกลิ่นมะม่วงสุก กลิ่นก็เปลี่ยน สีเปลี่ยนไหม เปลี่ยนแต่ก่อนเป็นสีเขียวพอถูกบ่มก็กลายเป็นสีทอง รสเดิมมันเป็นรสอะไรเปรี้ยวพอบ่มแล้วเป็น รสหวาน วันนี้ นาคกายก็จะมาบ่มบ่มสักหนึ่งพรรษาใช่ไหมกาย <laughs> บ่มจะให้สุกนะไม่ใช่บ่มสามวันเหมือนมะม่วง ต้องบ่มสามเดือนโบราณเขาว่าไว้อย่างนั้นนะสุก พอสุกแล้วที่นี่เนี่ยเนื้อมันก็จะหอมใครก็อยากได้เป็นลูกเขยเพราะบ่มแล้วรู้แล้วว่าหน้าที่บริหารจัดการครอบครัวคืออะไรบาปบุญคุณโทษคืออะไรความกตัญญูกตเวทีคืออะไรอบายมุขคืออะไร กุศลคืออะไรเขาต้องให้บังคับให้เรียนรู้ นั่นคือบ่มสุก เราดูมะม่วง พอบ่มสุกแล้วกลิ่นก็เปลี่ยนไปรสก็เปลี่ยนไปสีก็เปลี่ยนไปหอมค่าราคาก็เปลี่ยนไป โดยเฉพาะมะม่วงน้ำดอกไม้ใช่ไหมโยมหวานฉ่ำ ใครเห็นก็อดไม่ได้อยากจะทาน ตัวเราเองนี่มาบ่มระยะเวลาจำกัดนะไม่ครบสามเนี่ยนะ อ่าไม่ครบสามนะบ่มน้อยที่สุดเลยถ้าไม่สุกในโทษหลวงพ่อไม่ได้นะ โทษแก๊ส แก๊สความร้อนมันไม่พอแล้วก็โทษเวลาด้วยว่าบ่มแล้วมันรีบ ยังไม่ถึงเวลาไปแกะก่อนนะ เขาจึงว่าเป็นคนสุขเมื่อบ่มได้อบรมบ่มนิสัยแล้วจิตใจก็ต้องเปลี่ยนไป เคยเป็นคนโมโหร้าย เป็นคนที่ไม่มีเหตุผลก็ต้องมีเหตุผล คนที่เป็นคนวู่วามก็ต้องคนสงบขึ้น เป็นคนที่ไม่รับผิดชอบก็ต้องรับผิดชอบขึ้น เพราะธรรมวินัยของพุทธศาสนาเปรียบเสมือนยาก็ว่าได้ พระพุทธเจ้าเป็นหมอยาที่ยอดแห่งหมอ ท่านให้รู้เรื่องเชื้อโรคแล้วก็วิธีรักษาก็สมุฏฐานของโรคคือกิเลส โลภะโทสะโมหะเนี่ยทำให้คนป่วยนั่งตรงนี้ป่วยทุกคนนั่นแหละ ป่วยเป็นโรคโลภ โรคโลภโกรธหลงใช่ไหม โกรธยังพอมีอยู่ไหมรู้หายหมดแล้วโยม ความโกรธยังค้างคาอยู่ในใจบ้างไหม เพียบใช่ไหม ความโลภก็เพียบโลภะโทสะโมหะมีทุกคน ถ้าคนไหนมีธรรมะไปอบรมบ่มบ่อยๆมันก็ค่อยๆลดลงลดลงความโกรธจัดก็จะเป็นคนโกรธไม่จัดก็จะเบาบางลง นี่เป็นวิธีอบรมบ่มนิสัยของพระพุทธเจ้า